ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ แปด ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอเอาเรื่องยังไงงานนี้ไฮเนอร์เปรยบาเยิร์นอาจจะทุ่มสุดตัวในการช่วยต่อสัญญาของมูเซร่าก็เป็นได้ โดยกันนี้ทางของแฮชเบิร์ชไฮเนอร์นะฮะยืนยันแล้วว่าบาเยิร์นมิวนิกต้องการจะเก็บจามามูเซร่าไว้กับสโมสรต่อไป ระหว่างการเจรจาเรื่องของสัญญาฉบับใหม่กับมิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ ซึ่งแฮร์เบิร์ตไฮเนอร์ท่านประธานสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเองนั้น เปิดเผยว่าการเจรจาเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของจามามูเซร่าเองนั้นยังคงดำเนินการต่อไปโดยที่ไม่มีกำหนดเส้นตาย และก็ข้อจำกัดด้านการเงินที่จะไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการทำข้อตกลงใหม่กับมิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ ตามการรายงานของสกายเยอรมนีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยการนี้บาเยิร์นมิวนิกเองต้องการขยายสัญญากับมูเซร่าทดแทนข้อตกลงเดิมที่กำลังจะสิ้นสุดในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก นะฮะ โดยเขาเองนั้นทางด้านของเสือใต้เองยังคงเจรจากับมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็มีการรายงานข่าวนะฮะ และระบุเลยนะว่าหากว่าการเซ็นสัญญาใหม่เกิดขึ้นจริงจะทำให้มูเซร่านั้นก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะที่ได้รับค่าจ้างมากที่สุดของสโมสร แต่ว่ายังไม่มีการยืนยันจากฝ่ายบริหารของทีมจากเสือใต้เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวในครั้งนี้เลยนะ เมื่อถูกถามว่าการเจรจาเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของมูเซร่าจะบรรลุผลเมื่อไหร่กันแน่ ไฮสเนอร์ก็ได้ตอบว่ามันขึ้นอยู่กับสำนักของมาร์คเอเบิลและก็คริสโตเฟอร์ฟรอยซึ่งทำหน้าที่ได้ดีเป็นอย่างมาก และก็เป็นผู้นำในการเจรจาไม่จำเป็นจะต้องเล็บริ่งเล็บอะไร จามาลเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถรอบด้านอย่างแท้จริงอยู่แล้ว เขามาอยู่กับเราตั้งแต่อายุนะฮะ สิบหก ปี และก็พัฒนาตนเองจนกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่เรียกว่าดีที่สุดในโลกนะฮะ ผมคิดว่าเส้นทางของเขากับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเองนั้น ยังไม่สิ้นสุดในครั้งนี้นะ โดยต่อด้วยคำถามว่าสัญญาของมูเซร่าเองนั้นจะมีข้อจำกัดทางการเงินในครั้งนี้เพิ่มเติมหรือไม่ ประธานทีมเสือใต้เองก็ตอบไปในๆนะว่าพูดอีกอย่างก็คือนะ เราต้องการจะเก็บเขาเอาไว้กับสโมสรในครั้งนี้จริงๆนะนะผมเป็นได้ว่างานนี้ก็ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงอาโมริมเร้าผีต้องทำงานหนักกันต่อไป เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งบริเวณอาโมริมยืนยันแล้วว่าแมนยูนั้นรู้ดีอยู่แล้วว่ากำลังทำงานใหญ่อยู่ และก็ระบุดีนะว่าทีมต้องเดินหน้าทำงานกันต่อไป หลังแพ้ฟอเรสต์คาบ้านไป สองต่อสาม ในครั้งนี้ โดยมันเป็นเกมที่ยากนะ เราเริ่มต้นได้แต่ว่าแย่มาก จังหวะแรกเนี่ยเราก็เสียประตูเลย และจากนั้นก็ยากเลยที่จะพยายามต่อสู้ต่อไป เรา control เกมและก็มีจังหวะมากมายเราปรับปรุงการเคลื่อนที่ในพื้นที่แดนสามเราตีเสมอได้จากนั้นในช่วงพักครึ่งเราก็พร้อมจะเดินหน้าเพื่อจะคว้าชัยชนะในครั้งนี้และก็เริ่มต้นได้แย่มากเสียประตูที่สองจากนั้นเราก็พยายามทำหลายๆอย่างที่ไม่ค่อยมีคุณภาพสักเท่าไหร่นักเราเนี่ยไม่ได้มีจังหวะการทำประตูมากมายนักมันเป็นเกมที่ยากในช่วงเวลาที่ยากด้วยแต่เราเองนั้นก็ต้องทำงานกันต่อไปนี่เป็นการเดินทางที่ไกลเราเองนั้นกำลังปรับปรุงหลายๆด้านเราต้องเอาชนะนะฮะเพื่อจะช่วยที่จะช่วยยกระดับทีมในครั้งนี้เราอยู่ในช่วงเริ่มต้นของบางอย่างในสิ่งที่ยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากดังนั้นเราจึงใส่ใจในทุกรายละเอียดเรารู้ดีอยู่แล้วว่านี่คืองานใหญ่ดังนั้นเราต้องทำงานหนักกันต่อไปในครั้งนี้นั่นเองครับอ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ฮอยรุนนะฮะกระตุ้นแข้งผีรับมือเตะมุมให้ดีกว่านี้จะได้ไหมเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะบราซุสฮอยลุนเองกองหน้าของทางฝั่งแมนยูกระตุ้นทีมว่าทีมต้องทำให้ดีกว่านี้โดยเฉพาะกับการนั่งรับมือกับลูกเตะมุมหลังแพ้คาบ้านให้กับฟอเรสต์ไป สองต่อสาม ในครั้งนี้ โดยแน่นอนว่าเป็นประตูที่เสี่ยงมากเลยนะฮะเราจำเป็นจะต้องทำให้ดีกว่านี้โดยเฉพาะกับลูกเตะมุมเราเสียประตูมากจนเกินไปตอนนี้ผมมั่นใจได้เลยนะว่าเราจะปรับปรุงได้ผมคิดว่าบางทีคู่แข่งของเราเองนั้นอาจจะขาดความมั่นใจในการเล่นลูกเตะมุมในครั้งนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการที่อยู่ในตำแหน่งใหม่ไอเดียใหม่โค้ชลูกตั้งเตะใหม่แต่เราต้องเข้าใจไอเดียของเขาในครั้งนี้นะมันมีหลายอย่างที่ต้องทำแต่เราเองนั้นต้องดีลกับมันให้จงได้เราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะและเราต้องทำให้ดีกว่านี้ยังมีเกมให้เล่นอีกมากมายแต่มันไม่ใช่สถานการณ์ในอุดมคติของเราแต่เราต้องพยายามและก็มองบวกเข้าไว้ในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะล่าสุดฮอยรุนก็บอกว่ามองบวกเข้าไว้ก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แมนยูพบกับฟอเรสต์ห้าประเด็นแมนยูบริเวณอาโมริมหมดราศีผีเมาลูกเตะมุมไม่หายอีกครั้งโดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งเป็นว่าอาโมริมนะฮะคุมทีมแมนยูแพ้เป็นเกมแรกในโอลด์แทฟฟอร์ดจนได้และเป็นการคุมทีมแพ้เกมในพรีเมียร์ลีกสองนัดติดต่อกันในครั้งนี้ด้วยหลังเปิดบ้านโดนฟอเรสต์บุกมายัดเยียดความปราชัยด้วยสกอร์สามต่อสองในการฟาดแข้งเมื่อวันเสาร์ที่เจ็ดธันวาคมซึ่งหมายความว่าซีซั่นนี้เจ้าป่าบุกไปทำแสบกับทั้งหงแดงและก็ผีแดงได้ถึงรังทั้งคู่กันอีกด้วย เริ่มที่หนึ่งนะฮะสี่ผีส่งโยโรออกสตาร์ทในครั้งนี้ โดยงานนี้แมนยูเลือกใช้งานเดนิโยโรเซนเตอร์ฮาฟเลือดน้ำหอมลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมแรกพร้อมทั้งมีการ rotation ทีมหลายตำแหน่งอีกตามเคยโดยรูเบน อาโมริมก็จัดให้คอบบี้เมนูกับบริซันโดมาร์ติเนสที่พ้นโทษแบนที่นัดหนึ่งนะฮะกลับมาลงบูและก็ drop ทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์เมสันเมาส์นุแซมาซาราวีและก็ไทเลอร์มาเลเซียไปนั่งข้างสนามส่วนด้านมาคาเบรดฟอร์ดยังตกเป็นตัวสำรองต่ออีกเกมขณะที่แอนโทนีซึ่งนัดออกไปแพ้อาร์เซนอลสองต่อศูนย์ได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองหลุดไปร่วมทีมนะฮะรวมทั้งสิ้นเจ้าถิ่นก็เปลี่ยนโผตัวจริงมากถึงห้าราย ต่อมาข้อที่สองอีรังกานั่งสำรองคืนรังเก่านะ โดยฟอเรสต์สลับโผนักเตะสิบเอ็ดคนแรกรวมแล้วสามรายโดยก่อนหน้านี้เมื่อกลางสัปดาห์พวกเขาเองนั้นลงเล่นที่แมนเชสเตอร์เช่นกันนัดที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปสามต่อศูนย์โดยกันนี้นูโน่ เอสเปริโตซันโตซึ่งเป็นนะฮะผู้จัดการทีมโปรตุเกสเช่นเดียวกับทางด้านของอาโมริมหันมาใช้งานคารัมฮัสซันโอดอยออกสตาร์ทเช่นเดียวกับทางด้านของเนโกวินเรียนและก็เอริชแฮนเดอร์สันโดยที่แอนโทนีเอรังกาอดีตปีกผีถูก drop ไปนั่งเป็นสำรองนอกจากนี้เจ้าป่าได้ตัวบิลลี่โบรีกลับมาอยู่ในซุ้มด้วยหลังเซนเตอร์ฮาฟ จอมเก๋าไม่ได้ลงสนามมาเลยตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคม ต่อมาข้อที่สามลูกเตะมุมตามหลอกหลอนผีนะ ในเกมเกมนี้ที่ออกไปแพ้อาร์เซนอลสองต่อศูนย์แมนยูโดนลูกเตะมุมของทีมปืนใหญ่เล่นงานจนตาข่ายขาดทั้งสองครั้งซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขานั้นรับมือกับลูกเซตพีซของทีมเมืองหลวงไม่ได้นะฮะไม่แน่ใจนะว่าเอสเปริโตซานโตซักซ้อมลูกทีมลูกเตะมุมให้กับทางทีมมากเป็นพิเศษก่อนจะบุกมาเยือนที่โรงละครแห่งความฝันหรือเปล่าไหมแต่แค่สองนาทีแรกเองนั้นผีแดงก็เสียความบริสุทธิ์จากลูกเตะมุมอีกหนึ่งนัดจนได้ จากทางด้านของนิโคลามิเลนโควิชโขกบอลเข้าประตูไปให้เจ้าป่านำหน้าอย่างรวดเร็วหนึ่งต่อศูนย์โดยหลังจากที่โดนสอยตะข่ายผีแดงบริษัทที่เลวร้ายเสียประตูจากลูกเตะมุมในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้มากที่สุดนะฮะเจ็ดประตูเท่ากับวูฟอย่างไรก็ตามถึงนาทีที่สิบแปดนะฮะแฟนบอลเจ้าบ้านก็ใจชื้นเมื่อราซุสฮอยรุนเข้าเก็บตกจังหวะสองส่งบอลปะทะตาข่ายตามตีเสมอให้กับแมนยูได้หนึ่งต่อหนึ่งเป็นประตูที่สามจากสามเกมหลังของเขาหลังจากที่แข้ง มาเซลนะฮะปัดลูกยิงระยะเผาขนของอาริอันโดกานาโชที่หลุดเข้าไปยิงชิปออกเข้าทางเป็นปืนพอดิบพอดีนะฮะ หาต่อมาข้อที่สี่นะผมบูธเนี่ยฉลองวันเกิดสุดยิ่งใหญ่ โดยงานนี้กลับมาเล่นกันต่อในครึ่งหลังได้แค่สองนาทีผีแดงก็เสียประตูเร็วอีกจากการจ่ายบอลพลาดของบรูโน่ เฟอร์นันเดสซึ่งเปิดทางให้เมอร์แกนกิฟต์ไว้ รับบอลจากคัสสันโอดอยไปกระทุ้งผ่านองเดรโอนาน่าพาทีมเจ้าป่าขึ้นนำไปสองต่อหนึ่งและก็ไม่เท่านั้นเนื่องจากแผงหลังเจ้าบ้านเปิดเผยให้เห็นถึงจุดอ่อนในการรับมือกับลูกกลางอากาศอีกหนโดยคราวนี้คริสวูดโขกให้กับทางทีมเยือนหนีห่างไปเป็นสามต่อหนึ่งนาทีที่ห้าสิบสี่เป็นการฉลองวันเกิดอายุครบสามสิบสามปีพอดิบพอดีของนักยิงทีมชาตินิวซีแลนด์รายนี้และแน่นอนว่ามันทำให้วูดเนี่ยผงาดเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลในเกมพรีเมียร์ลีกของฟอเรสต์ไปแล้วจากผลงาน ยี่สิบห้า ประตูแซงนำไบอันบรอยอดีตดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปถึงหนึ่งประตูเลยนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ